ดูอีกรอบค่ะ Magnificent effect effect ไม่ใช่ effect นะคะสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะชาว YouTube เนอะวันนี้เราก็มาต่อกันที่ศัพท์นับหนึ่งใหม่กันนะคะ <Yeah. S 2> เรามาเริ่มกันเลยมีคนขอครูเข้ามาเยอะมากกับ sorry นะครับ <Yeah. S 2> มีเวลา <Yeah. S 2> พอทำให้ได้บ้างรึคำต่อมาค่ะเราเริ่มกันเลยนะคะคำนี้คือคำว่า drug นะฮะ drug คำนี้ก็จะแปลว่ายา ah นะยา ah หรือแปลว่ายาเสพติดก็ได้ยา ah หรือยาเสพติดคำว่า drug drug นะฮะอาจจะแปลว่ายา ah หรือยาเสพติดต้องดูบริบทให้ดีนะคะเน้นถ้าเราไปเจอคำว่า drug store ที่รขาคำว่า drug store ไม่แน่ใจว่าอันนี้มีหรือเปล่าก็จะแปลว่าร้านขายยาซึ่งจะชอบใช้ในอเมริกานะคะคำว่า store เนะี่ยชอบใช้ในอเมริกานี่ drugstore ก็ drug คือร้านขายยาแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า drugstore เนี่ยนะฮะ drugstore นะ drugstore drugstore จะแปลว่าร้านขายยาที่มันเหมือนวัดทรงวัดสันจะมีเครื่องสำอางค์กัสมังขายด้วยเวาลารที่แบบว่าแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็จะมีอุ้ย favorite from drugstore คือคำนี้ค่ะนะฮะ drugstore drugstore ซึ่งอังกฤษนะคำนี้ค่ะอันนี้สอนเพิ่มเติมนะฮะอังกฤษแบบอังกฤษอาจจะเจอคำนี้ค่ะนี่ the chemist นะ The chemist ก็คือร้านขายยาที่แบบอาจจะมีเครื่องสำอางมีมาสคาร่ามาสคาร่าอยู่ด้วยเนอโอ้ยกูก็ชอบไปเดินนะฮะเวลาไปที่ต่างประเทศก็จะเป็น drugstore นะ The chemist โ okay? อเค so มันมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นแบบร้านขายยาที่แบบดูเป็นเพซองเพสัตอย่างเงี้ยก็จะมีคำนี้ค่ะ Pharmacy Pharmacy เฟอร์นิเจอรโอเคเนาะต่อไปค่ะดรัมตึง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 นะฮะคำว่าดรัมก็คือกลองนั่นเองค่ะกลองนะต้องมีลัลิงเนาะกลองต่อไปท่านผู้ชมขาอันนี้เป็นอาร์ติทีปเนาะคำว่า drunk แน่นอนเรารู้ว่าคำว่า drink drank drunk แปลว่าดื่มแต่ว่าคำว่า drunk อ้งเป็นอาร์ติทีปแปลว่าอะไรเดี๋ยวไปดูตัวอย่างก่อน I think you are drunk เมื่อกี้เห็รอครคะเขาพูดว่า I think You are drunk ข้อนี้มันไม่ได้แปลว่าดื่มนะครับแต่มันแปลว่าเมานั่นเองนี่เป็นศัพท์พื้นฐานขอ,ของคำว่าเมาที่ต้องอเหนอนไปอยู่ตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดนึง I stupid don't drunk gonna drunk and gonna now feel She's be ต่อมาค่ะคำว่า dry อ๋อ dry เป็น v e r b ก็ได้ค่ะเป็นอ i ี e ก็ได้ก็แปลว่าแห้งหรือทำให้แห้งแห้งหรือทำให้แห้ ะค,ะคำว่า d o o d o แปลว่าถึงกำหนดถึงกำหนดถึงที่คาดไว้หรือถ้าเราไปอ่านนะคะเราไปเจอคำว่า due to คำนี้ท่านผู้ชมคะคำว่า due to due to ก็จะแปลว่า because of เนื่องจากอันเนื่องมาจากตามด้คำนะคะไม่ตามได้ประโยคต่อไปค่ะวู้ยเมืาอ่านอะที่เกี่ยวกับช่วงเวลานะคะเช่นแบบ during the world war t w ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเรียง,งี้ย during during แปลว่าในระหว่างในช่วง ในระหว่างในช่วงนะคะรับต่อไปค่ะที่ราคาคำนี้นะฮะ dust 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 ก็แปลว่าฝุ่นเอาคำศัพท์หลักง่ายๆนะฮะมันก็แปลว่าฝุ่นนั่นเองฝุ่นหรือแปลว่าปัดอันนี้อันนี้เป็นนามเนาะมันเป็น verb ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมครับแปลว่าปัดฝุ่นนะ dust แปลว่าปัดฝุ่นก็ได้ถ้าเป็นคำนามก็ dust ก็แปลว่าฝุ่นค่ะต่อไปครับท่านผู้ชมค่ะคำนี้นะฮะ duty อุ้ยคำนี้ก็แปลได้หลายอย่างเลยท่านผู้ชมค่ะ duty เอาที่เจอบ่อยๆที่สุดก่อนก็คือคำว่าภาระหน้าที่หมายที่ต้องทำหรือเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ย duty ก็คือภาระหน้าที่นะคะแต่ว่าเฮ้ยท่านผู้ชมค่ะบางทีเราไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมไปต่างประเทศก็จะมีอะไรคะ duty free นั่นเองเนาะเคยเห็นไหมดุจที่ฟ e ีถูกไหมนี่ ดูดีฟรีก็คือก็คือแบบเวลาลงท้ายดืย้อฟรีอย่างเช่น s ูเกอร์ฟรใช่ไหมคะก็แปลว่าไม่มีน้ำตาล s MOKE ฟรี free, ระวังให้ดีนะมีคนเคยปิดนะ s MOKE ฟรี free, แปลว่าห้ามสูบบุหรี่นะผู้ชมส่วนคำว่า d ด t y f ฟรีไม่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีภาระหน้าที่อุตสาละพนักงานไม่ทำงานกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะแต่มันหมายความว่าภาษีค่ะนะ yeah. ดังนั้นถ้าเราไปดื f r ฟรีชอปก็คือร้านที่ปลอด ลาสีนั่นเอง d ีวีดีครูไม่ต้องแปลเนาะมันใช้ทับศัพท์กันสบายๆ easy easy นะคะต่อไปค่ะคำ,คำว่า each นี่ cover each each นะท่านผู้ชมค่ะ each แปลว่าแต่ละระวังให้ดีนะถ้า each จะจ้บหมวกด้วยนามเอกกับพจน์เสมอ นะ each day I leave เพลงของอคุณแม่วินนะฮะ Each day Each girl อย่าใช้เป็นแบบ each days อย่างเงี้ยผิดนะคะผิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำา่า each of แต่ละของเนี่ยบวกด้วยนามพหูได้ Each of the girls here แต่ละ,ะผู้หญิงแนตะ่ละคนในห้องนี้ ในในห้องในที่นี้อะไรเงี้ยต่อไปค่ะคำว่า ear แปลว่าหูอันนี้คือ easy นะหูเนี่ย very easy คำต่อไปค่ะคือคำว่า early early แปลว่าแต่เริ่มเริ่มแต่เริ่มเริ่มเนินเนินเอ่อเนินเนินทีปะเนินเนินเ wake up early ตื่นนอนแต่แบบเช้าเช้าแต่เนินเนินเร็วๆรนะฮะต่อไปค่ะคำว่า earn earn แปลว่าหารายได้ จึงมีคำว่า earning นี earning ท่านผู้ชมครับเสียง th อย่าลืมนะคะเอาลิ้นออกมาเอาออกมานิดนึงหรือแตะตรงนี้ก็ได้เราไปให้ลมมันพัดมาเดี๋ยวจะพาไปดูอ่าลิ้นมาแตะไว้นี่แล้วก็พ่นลมอนแล้วว่าช่องอุย้ยดังไปนิดแต่ก็ช่างมาันเถอะครับดูตัวอย่างนะฮะเช่นคำว่า think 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 both both nothing nothing นะฮะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมค่ะ both โอเคไหมดังนั้นคำนี้ก็คือคำว่า earth ไม่ใช่ earth ทำไมาต้อง earth earth ก็แปลว่าโลกหรือดินก็ได้ะคะ่ะโลกหรือดินก็ได้นะคะต้องดูบริบทดีนะคะืมต่อไปค่ะอันนี้มันก็คือแผ่นดินเ u วคือการสัน่น ก็เป็นชื่อสเวนเซนดยชอบกินพัสุธากับปานนาังแปลเป็นไทยว่าพัสุธากับปนนาทรกอ่าจริงเนาะก็คือคำว่า Earthquake ก็คือแผ่นดินไหวค่ะแผ่นดินไหวอืมประเทศไทยก็เจอเหมือนกันนะฮะเป็นหนึ่งในเอ่อ natural natural disaster ขนาดภายพิบัิทางธรรมชาตินะฮะต่อไปคันคำว่า easy พอเป็น adjective คือ Easily ไอ้เป็นไอ้เป็น adjective คือ easy แต่ถ้าเป็น adverb นะะเปลี่ยน y เป็น i, น I แลวเติม ly ก็เอาไว้ขยายเช่นท,ทำอย่างง่ายๆกินอย่างง่ายๆนะค t it e a s i l y กินอะย่างง่ายๆอย่างเงี้ยนะแปลว่าอย่างเจอลี่ใส่อย่างไว้ก่อนค่ะอย่างง่ายๆต่อไปค่ะ comer east ก็คือทิศตะวันออกเนาะอันนี้ก็ไม่น่ายากอะไระทิศตะวันออกที่ที่รักขาพอเราใส่ comer east เป็นทิศตอววนออกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราเจอนี่ตัวนี้ค่ะอุ้ยจริงๆอีตัวที่ออกเสียงบ่อยผิดบ่อยคือตัวทิศทางทิศใต้เนี่ย,ยจะสอนแอบสอนล่วงหน้าเลยเพราะครูก็เคยผิดมาก่อนนะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะคำนี้ค่ะ Eastern Eastern ก็แปลว่าแบบตั้งซึ่งตั้งอยู่ทางตะว,วันออกนะซึ่งอยู่ทิศตะว,วันออกเพราะมาจากคำว่า East เมื่อกี้ค่ะตะว,วันออกเนาะเ,เช่นแบบ อีสเทิร์นสเปนสเปนทางท่านทิศตะวันออกเนาะ e ีสเทิร์นคะัลเจวัฒนธรรมทางด้านตะวันออกอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อกี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะคำนี้เป็นพี่น้องกัน easy easy ก็แปลว่าง่ายค่ะง่ายต่อไปค่ะคำนี้ไม่ได้คือร้องไห้แล้วหนึ่งนะลูกคำว่า eat ก็แปลว่ากออีกนอกกินนั่นเองอุย้ยท่านผู้ชมค่ะคำนี้ป๊อปังเปเปร์นะคะเราไปดูการออกเสียงกันตัวนี้จะ straight ตรงนี้นะคะอย่าไปดูออกเสียไปค่ะ economic economic นะจะ economic จะแบบ economic or economic แต่ว่า don't forget that you have to stress on no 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 economic economic, economic. นะ economic คำนี้นะฮะ loss ก a r k มใช่ economic เนาะแต่อย่างกันคำเนี้ยค,คำว่า economic อาจจะแปลว่า,วาเกี่ยวกับ เศษรษฐกิจก็ได้เช่นเราไปเจอคำว่า economic crisis crisis คือวิกฤต์ yeah. หรือแปลว่าประหยัดมัธยัตย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมครับ ประหยัดมัธยัตย์เป็นคนที่ประหยัดมัธยัตย์ก็ใช้คำว่า economic นะจะกหรืออกก็ได้ economic economic ออช่วงนี้แบบไม่ได้เจอกันนานเขาก็แบบอกว่าซื้ออุปกรณ์สอนเยอะแยะไปหมดนี่นะูน a p p l i c a t i o n ต่างาเพื่อจะมาทำให้ทุกคนเกๆ๋ๆปังๆให้ตามติดกันตลอดนะคะรู้สึก ซาบซึ้งอะ FC หลายๆคนเขียนคอมเมนต์มาจะตามตึงจนถึงสามพันคำ <c oughs> กะเทยก็จะสู้เราไม่ต้องแบ่งทําจะทําทําเพื่อสอบนะตอนนี้นัาตั้งใจจะทําสอบแบบว่าสอบกอพอสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบทุกอย่างฟรีดูไปเลยใน u t u b e คือจะทําเก็บไว้เพราะอันนี้ก็จะอายุเลขสี่แล้วเนาะก็ <c oughs> <c oughs> อยากจะทําเก็บไว้ถึงแม้ยังไม่แก่มากแต่แบบเจ่วมันก็ได้เป็นมรดกของเราที่ว่าวัฒนธรรมเป็นประทางวัฒนธรรมดูกระเทยอ้วนสอนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปค่ะท่านผู้ชม่ะเราก็มาเจอคำนี้เป็นต้นกำเนิดของ e จข้างบนค่ะตัวนี้เป็นคำนามนะคะแปลว่าเศรษฐกิจท่านผู้ชมดูนะมันจะ straight คนละตัวกันฟังนะคะมันจะเซตตรงคอ o หรอฮะ economy เห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้คือคำว่า economic but this one is economy. economy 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 ท่านผู้ชมค่ะ คำนี้ economy นะคำว่า economy economy แปลว่าเศรษฐกิจคะ่ะเศรษฐกิจพอระกลายเป็นอีกเนี่ยจึงเป็น adjective นะ adjective นะ economy ระบบเศรษฐ,ฐกิจเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะคะ economy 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 เนอะหรือว่าบางทีนะคะเราไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของ การบินหรือการเดินทางเนาะก็จะเป็นใช้คำว่า economy class อย่างเงี้ยก็จะแปลว่าชั้นที่แบบ ประหยัดชั้นถูกที่สุดนะคะ fly you know we flew อะเป็นอดีตกันนะ,ะ we flew economy บินแบบ economy ก็คือไม่ใช่ business or first class อย่างเงี้ยนะคะ economy แต่จริงๆมันก็มาจากคำที่จะเจอบ่อยมากที่สุดคือแปลว่าระบบเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้นะคะ economy อย่าลืมนะภาษาอังกฤษมันมีการลงเสียงหนักเบาท่านผู้ชมคะถ้าเกิดเป็น adjective ของมันที่แปลว่าประหยัดหรือเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะก็จะเป็น economy เซตตรงคำว,าควานน่า nor นะ economy but ตัวเศรษฐกิจเองออกเสียงว่า economy economy นะคะท่านผู้ชมค่ะคำต่อไปนะคะออกเสียงว่า age นะ age แปลว่าขอบแปลว่าขอบแต่ว่าคำว่า age แปลว่าขอเนี่ยไม่เท่าไรไปอยากสอนสมาร์ทนีกจอในหนังฝรั่งมากๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นสมาร์ทริกเห็นไหมคะเขาออกเสียงว่า you seem พูดว่า you seem a little bit on edge นะบางทีเขาอาจจะเสียง on เนะมันจะมีเสียงเนอใช่ไหม On กับ a ่งมันจะเป็น On e g e On e g e On a g e On a g e นะ You seem a little bit on a g e ดูจากภาพนี้นะคะท่านผู้ชมคาดูคุณหน้าแม่ฉีกรอบค่ะ You see t e on g e ดูชีแมชีท่านไม่ได้อยู่นักตรงขอบเขิบอะไรทั้งสิ้นถูกไหมคะคำว่า on edge on edge นะคะก็จะแปลว่าอารู้สึกกังวล worried about something นั่นเองระวังให้ดีนะคะ be on edge หรือใช้ on edge เป็น adjective เนี่ยก็จะแปลว่า กังวลอยู่ไปแปลปนว่าอยู่บนขอบนะคะเดี๋ยวไปดูคําศัพท์ต่อค่ะท่านผู้ชมขะคาต่อไปเป็นอีกหนึ่งคำที่แบบตัวครูเองก็ออกเสียงผิดเนาะเราจะออกเสียงเป็นอ d ดิ e อ i ดิทนะเราพูดแบบไทยไทแต่จริงๆแล้วมันลงเสียงหนักคําหน้านะคะมันจะเอาตัวเหมือนเอาตัวดีเป็นสกดหนึ่งจะออกเสียงเป็น e dit, edit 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 อันนี้เป็นได้ทั้ง now และ w e r t h แต่นี้ในสัมพันธ์คำให้เป็น w o r b นะฮะ edit ก็แปลว่าแก้ไขค่ะ แก้ไขนะ edit edit ไม่ใช่ edit นะ edit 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 แต่พอที่ราคาเวลามันเป็นคำนามอย่างเงี้ยลง้ายด้วยชื่นมันจะลงเสียงหนักตัวหน้าคำว่าชื่นเพราะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น edition ละ edition นะ edition อักษร e ไม่ใช่ e นะ edition ตัวนี้ก็จะกลายเป็น edition, edition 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 ก็จะแปลว่าการแก้ไข เอาง่ายๆนะการแก้ไขเวอร์ชันที่มันแก้ไขแล้วนะคะส่วนเออเออท่านผู้ชมขาเช่น v e r s i s เป็น vs i s เป็นคนถูกไหมคะดังนั้นคำนี้ก็จะเป็น w o r t h s t ็จตั e n น้เหมือนกันมันจะต้นเหมือน w o r b ไม่ใช่เป็น w o r b มันจะลงเสียงหนักตัวหน้าเหมือนกัน edge นะแล้วก็จะเป็นต์ก็จะเป็น ed itor editor editor แล้วก็ editor แล้ก editor editor ถ้าเป็นอเมริกันจะเป็น editor editor นะอ่านฟังสำเนียงอังกฤษนะฮะ editor editor กับ editor editor ทำงานจนเวลาตัวทีที่มัน the the editor แปลผู้ที่แก้ไขหรือบรรณาธิการผู้แก้ไขหรือแบบบรรณาธิการเนี่ยกระทวยเขียนภาษาไทยเว่อร์ไม่เป็นนะครับบรรณาธิการเขียนนะไม่เขียนยเอามันเป็นออกสื่อสะกดผิดแบบตายนะฮะอทีมงานก็ไม่มีทีมงานไปเมืองนอกแล้วนะน้องสาว <laughs> ไปเมืองนอกแล้วหนึ่งอยู่กับพ่อสองคนท่านผู้ชมครับต่อไปค่ะเราชอบออกเสียงว่า อ d u c a t e บ้างอะไรบ้างแต่จริงๆคำนี้นะฮะมันจะลงเสียงหนักเวลาที่มันลงใช้ในเอมันจะนับนับไป1 2 3นะฮะ K ค o the มันจะ s t straight พยางค์ที่3นับจากทายนะคะคำนี้จะออกเสียงว่า educate age age มันจะเป็นเสียงจ t ะ educate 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 educate. Educate. Edu ed ed educate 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 H.K. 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 แปลว่าให้การศึกษาให้การศึกษาโอเคไหมดังนั้นพอถ้าเกิดใครที่เป็น adjective อ,อบบเยเ้งแล้วเติม ed นะฮะก็จะแ,แบบเป็นที่แปลว่าเออมีการศึกษาอ่ามีการศึกษาก็ออกเสียงเหมือนเมื่อกี้เลย s t r a t o n a นาแต่เพิ่มคำว่าแบบนี่ถ้าลงทยายตัวทีกับ d ออกเสียงเป็น t ได้ดังนั้นคำนี้จะเป็น educated educated นะ educated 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 ก็จะแปลว่า,ามีการศึกษามีการศึกษาพอเรา e d u c a t e ใคนนั้นก็จะเป็น educated person นะเป็นคนที่มีการศึกษาอา่าโอเคไหมเอ่อการศึกษามีการศึกษาหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเทิรกถเรานี่นะคะเนาะคำนามของนางค่ะก็คือคำนี้ค่ะ ก็จะเป็นชั้นบอกแล้วค่ะชั้นจะลงท้ายลงท้ายด้วยชั้นเนี่ย s t r e t ตัวข้างหน้าชั่นและะ้วจะ save ของคำว่า K นะก็จะเป็น education ฟังค่ะ education. education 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 that's right ต่อไปค่ะอาอาส่วนมากก็จะแปลว่าเกี่ยวกับอันนี้เวลาจะใช้เขียนเป็น adjective ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแนละ้วแปลก่อนอันนี้แปลว่าการศึกษาอันนี้คือเกี่ยวข้อง กับการศึกษานี่ก็จะสเตรทตรงคำว่า K educational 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 แปลว่าเกี่ยวข้อกับการศึกษาหรือซึ่งซึ่งให้การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ educational เกี่ยวกับการศึกษาเช่น an educational visit ก,ก็คือไปเยี่ยมชมไป ไปขอดูงานทางการศึกษาเงี้ยนะ Educational v i s i t นะฮะต่อไปคำนี้โอ้ยท่านผู้ชมราบท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวไปฟังเลยนะครับจะเปิดให้ดูเลยคำนี้นะแต่ก่อนครูก็อ่านเอฟเฟกต์ชเธอใครก็อ่านเอฟเฟกต์ถ้าไม่ได้เหียนจริงๆมางสิ่งเอฟเฟกต์สเตรโตลังค่ะ effect อีกรอบค่ะ effect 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 ก็จะแปลว่าผลกระทบนะฮะอาจารย์เขียนนางใช่เลยผลกระทบน่ yeah. แปลว่าผลกระทบท่านผู้ชมนะผลผลของไรผลกระทบของไรเอฟเฟกเดี๋ยวไปดูตัวอย่างในหนังสักนิดหน่อยเนาะฟังนะคะ the positive effect อ่าเขาบอกว่า the positive effect the positive effect ก็คือผลกระทบหรือผลทางด้านบวกเชิงบวกนั่นเองนะฮะฟังนะคะไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ the positive effect magnificent effect อีกรอบค่ะ magnificent effect คำนี้มีคำศัพท์เลิศนะฮะ magnificent มห i ศจรรย์ ent, แบบวอล์คส์แบลนดมัมนน่าประทับใจลอดเก๋อลังการงานสร้างนะม n i f i ร e n t ม a g n i ร i c e n อฟเฟกต์โอ้ได้ผลนันยอดเยี่ยมระดัมากดูอีกรอบค่ะ m a g n i ร i c e n t ฟเฟกต์ e f ฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกตคำต่อมานะคะจึงเกิดคำว่า Effective คำนี้นะฮะ effect แปลว่าผลดังนั้นคําว่า effective จึงเป็นสิ่งที่ได้ผลนะเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลได้ผลตา,ตามต้องการเนาะคำว่า effective effective ราตรงนี้เหมือนกัน effective ก็จะแปลว่าได้ผลมีประสิทธิผลอ่างเงี้ยต่อมาค่ะนะพอเติมรี่ก็แปลว่าอย่างอย่างมีประสิทธิผลอย่างได้ผลคํานี้ค่ะคือคําว่า efficient efficient แปลว่ามีประสิทธิภาพ ซึ่งมีประสิทธิภาพก็มาจากรากศัพท์เดียวกันด้วยค่ะออรินะฮะ, is, ะ,ะอีกสองคำสุดท้ายเดี๋ยวค่อยคลิปนี้ค่อยเดี๋ยวมันยาวไปเนาะคำนี้ท่านผู้ชมทางบ้านขอไม่ effort นะคะไปฟังค่ะคำนี้นะฮะเป็นเสียงเอิร์นะฮะถ้าเป็นอังกฤษจะไม่เน้นต่ออามากฟังเสียงอังกฤษกัน effort effort มันเอฟนะฮะไม่ใช่ effort นะ,ะ effort effort or effort อ่าคุณจะติดอเมริกันนิดนึง Effort ก็คืออ่าแปลว่าความพยายามเนี่ยไม่ออกเส้ยง e f f o r t นะฮะ effort effort f o r t จะเป็น Fert เหมาเลยเช่นน้ำยาปรัพปพนุ่ม Comfort แปลว่าความอันนี้บังคับจำจะเป็นสับไฮขึ้นมาหน่อยของคำว่า Try ที่แปลว่าพยายามหรือความพยายามนะ effort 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 จำนะคะ My Effort นอะ effort เดี๋ยวไปตัวอย่างหนังนิดหน่อยไปดูพี่เดดผิวพ,พูดว่าไรค um effort maximum Maxim um, อย่างที่สุดใช่ไหม maximum effort ไม่ใช่ effort ใช่ไหม Eff ort. Eff ort. Um effort effort maximum effort คำต่อไปแบบน้องไข่ท่านผู้ชมขา egg egg ไม่ใช่ egg นะ egg egg เขาแปลว่าน้องไข่นะไข่แล้วนะต่อไปค่ะอะ่คำนี้เอะวังนะคนไทยก็จะออกเสียงเลขแปดเป็นไข่ค่ะาะนั้น แปดพก็จะเป็นไก่ขันนะฮเอะไรเอท8เเป็นไก่ขันเลยไม่ใช่ที่ราคาเมอกี้เอทเสียงสั้นใช่ไหมอันนี้จะเป็นเสียงเอทเอบอกเธอทเอทเอทเอทไม่ใช่เอทนะฮะเอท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  โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปต่อไปนะะ้องเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวคนไม่ดูฝากติดตาม subscribe กดนะกดไลค์กดถูกใจกด subscribe ไว้จะมีทั้งสับนับหนึ่งใหม่ฝึกพูดสังกฤษแล้วก็สรพัดข้อสอบนะคะจะทำเอาไว้เพราะว่าแบบอยากเอาเก็บไว้ดูของตัวเองด้วยสวัสดีคะ่ะ